สัปดาห์หน้าอย่าพลาดชมเขาคือหนึ่งเดียวในเมืองไทย คว้าแชมป์ศิลปะป้องกันตัวในระดับภูมิภาคได้ถึง 5 ชนิดกีฬา ดามสีจันทร์ ยอดนักสู้ 5 in 1 เจ้าของเหรียญทองมวยไทย มวยสากลสมัครเล่น เทควันโด คาราเต้โด และคิกบ็อกซิ่ง พลาดไม่ได้กับสุดยอดศิลปะการแสดงเหนือพื้นพระสุธา ต้านแรงโน้มถ่วงของโลก กับการพลิ้วตัวไปบนผืนผ้าในแนวดิ่งของเขาผู้นี้ ซิวโชว์มือหนึ่งของไทย ที่จะมาพร้อมความเสียว และความสวยแบบครบเครื่อง และพบกับลีลาซิปโป้ทริค ที่สุดคลาสสิกของชายคนนี้ ไม่ว่าจะดีดจะควงหรือว่าสะบัดและอีกหลากหลายลีลา พร้อมชมความงามล้ำค่าของไฟแช็กเก่าแก่ ที่มีอายุมากกว่า 70 ปี ติดตามได้ เที่ยงคืนวันจันทร์ที่ 24 ตุลาคมนี้
โอ้ยจัดเต็มอีกแล้วครับสัปดาห์หน้า ขอเตือนไว้เลยนะครับว่าห้ามพลาดนะ
ใช่แล้วครับจดกระดาษโน้ตนะครับแปะติดข้างจอทีวีไว้เลยครับว่าเรามีนัดกันแล้วครับทุกเที่ยงคืนวันจันทร์ทางช่อง7สีทีวีเพื่อคุณแห่งนี้ครับ
โอ้โห ครับผม กับความสามารถเก่งกาจชนิดคาดไม่ถึงในรายการ
กระบี่มือหนึ่งวันนี้ศิษย์พี่ศิษย์น้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ